คอลัมน์กาแฟดำ ภาวนาขออย่าให้เป็นนโยบายไปตายเอาดาบหน้าเลย ยิ่งนานวันผมรู้สึกว่ารัฐบาลไทยเห็นคนไทยไม่มีความคิดอ่านเป็นของตัวเอง หรือคิดว่าพอตนมีอำนาจแล้วจะใช้ตรรกะอะไรก็ได้โดยไม่ต้องคำนึงถึงเหตุและผลที่คนไทยอาจจะรับทราบด้วยความงุนงงและสับสน เช่นบอกว่ามีผลสำรวจว่าคนไทย 76.4% ต้องการได้เงินแจก 10,000 บาท รัฐมนตรีช่วยการคลังบอกว่าคนไทยร้อยทั้งร้อยต้องการเงินแจก ความจริงจะสำรวจกี่ครั้ง ถ้าถามชาวบ้านว่าชอบไหม ถ้าจะแจกเงิน คำตอบก็ไม่น่าจะเป็นอย่างอื่น แต่ถ้ามีคำอธิบายประกอบคำถามว่าจะมีความเสี่ยงอะไรบ้าง และภาระหนี้สินที่ตามมาจะเป็นอย่างไร คำตอบก็จะออกมาอีกอย่างหนึ่ง อยู่ที่รัฐบาลอยากจะฟังเสียงเชียร์อย่างเดียว หรืออยากรู้ความจริง นายกรัฐมนตรีบอกว่ากลุ่มนักวิชาการที่ออกมาแสดงความเห็นคัดค้านเรื่องนี้เป็นเพียงเสียงเดียว ขณะที่คนไทยนับ10 ล้านกำลังรอเงินแจกนี้อยู่ เหมือนจะแยกว่าคนที่เห็นต่างนั้นเป็นคนละพวกกับประชาชนส่วนใหญ่ ทั้งๆที่นักวิชาการและผู้ที่ออกมาแสดงเหตุผลคัดค้านนโยบายประชานิยมที่มีความสุ่มเสี่ยง นั่นก็ยึดผลประโยชน์ส่วนใหญ่ของประชาชนเป็นหลัก การที่รัฐบาลพยายามออกมาพูดทำนองว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ไม่เข้าใจคนจน รัฐบาลเท่านั้นที่ต้องการช่วยเหลือคนจน นั้นเป็นการแสดงความไม่รับผิดชอบต่อเหตุและผลของสังคมที่ควรจะต้องฟังข้อมูล ไม่ใช่เรื่องของความรู้สึกส่วนตัว หากแต่เป็นการแสดงออกของนักวิชาการที่อ้างงานวิจัยและทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ที่เป็นมาตรฐานสากล ส่วนนักวิชาการฝั่งรัฐบาลจะเห็นต่างและวิเคราะห์ไปอีกแนวทางหนึ่งก็เป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ใช่การออกมาด้อยค่าผู้เห็นต่าง และผูกขาดความรักชาติ และจับเอาประชาชนมาเป็นตัวประกันในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเช่นนี้ อีกทั้งเลขานุการรัฐมนตรีการคลังก็ยังบอกว่าการที่นักวิชาการที่เห็นค้านอ้างว่าวิจัยของเดิมนั้นใช้ไม่ได้แล้ว เพราะนโยบายแจกเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลชุดนี้มีความแตกต่างไปจากบริบทเดิม คล้ายๆจะบอกว่านักวิชาการที่ออกมาต่อต้านรู้ไม่เท่าทันรัฐบาลนี้เสียแล้ว ให้ไปฉีกตำราที่ร่ำเรียนมาและมาศึกษาเรียนรู้จากรัฐบาลชุดใหม่ ทำนองว่านี้คือวิสัยทัศน์ล้ำสมัยที่นักวิชาการและคนไทยที่ไม่เห็นด้วยนั้นตามไม่ทันเสียแล้ว ตรรกะที่อ้างอีกข้อหนึ่งที่ฟังดูเพี้ยนเอามาก คือที่เลขานายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐบาลต้องแจกให้ 10,000 บาทเท่ากันทุกคน เพราะรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันกำหนดให้ประชาชนคนไทยมีความเท่าเทียมกัน เหมือนจะบอกว่าจะเลือกแจกเฉพาะคนจนไม่ได้ คนรวยก็ต้องได้เหมือนกัน ท่านเลขาธิการนายกบอกว่าคนไทย 99.99% เป็นหนี้แล้ว อย่างนี้ยังไม่เรียกว่าเปราะบางอีกหรือ ดังนั้นจึงต้องแจกให้ทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจน ฟังดูแล้วเหมือนเรากำลังอยู่ในยุคของนิยาย 1984 ของจอร์จ ออร์เวลกันเลยทีเดียว จะมี Ministry of Truth หรือกระทรวงแห่งความจริงที่ประชาชนทุกคนต้องฟังและเชื่อตามที่รัฐบาลบอกมาเท่านั้น เพราะประชาชนเป็นเพียงเครื่องมือของผู้มีอำนาจที่จะสั่งซ้ายหันขวาได้ ถ้าอ้างว่ารัฐธรรมนูญกำหนดให้คนไทยต้องเท่าเทียมกัน จะเลือกปฏิบัติไม่ได้ รัฐบาลคงต้องตอบคำถามอีกมากมาย ว่าทำไมคนบางคน หรือบางกลุ่มได้รับสิทธิ์เหนือกว่าประชาชนคนอื่นๆอย่างโจ่งครึ่ม ยิ่งเมื่อนายกรัฐมนตรีบอกว่าที่ต้องแจก 10,000 บาททุกคน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ การให้คนรวยกับคนจนเท่ากับ 10,000 บาท จะลดความเหลื่อมล้ำอย่างไร เป็นคำถามที่ควรแก่การวิเคราะห์พิจารณาเป็นอย่างยิ่ง แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็คือต้องทำให้เกิดความชัดเจนว่าจะเอาเงินมาจากไหน และจะวิเคราะห์ความคุ้มค่าอย่างไร ง่ายๆ คือให้ผู้รับผิดชอบมาตอบคำถาม 7 ข้อที่คณะนักวิชาการตั้งคำถาม จะมาตอบแบบนักเลือกตั้งว่าถ้านโยบายนี้ไม่ได้ผลประชาชนก็ไม่เลือกเราใน 4 ปีข้างหน้า นั้นเป็นการแสดงออกอย่างไม่รับผิดชอบอย่างยิ่ง เพราะนี่ไม่ใช่บ่อนการพนันที่คนมาเล่นบอกว่าถ้าเขาแทงผิดเขาก็เลิกเล่นไปเอง ผลกระทบระยะกลางและผลกระทบระยะยาวต่อประเทศชาติและประชาชนมีหนักหน่วงเกินกว่าที่จะยอมให้นักเลือกตั้งมาเล่นเกมใช้เงินภาษีประชาชนและหลอกล่อชาวบ้านให้เชื่อว่าการแก้ปัญหาบ้านเมืองง่ายนิดเดียว คือเอาเงินภาษีของประชาชนมาแจกประชาชนเพื่อให้เขาเลือกเรากลับมาใช้เงินประชาชนต่อคำชี้แจงล่าสุดจากรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเอาเงินมาจากไหน อย่างเดียวที่จะยืนยันคือจะเดินหน้าต่อไป ล่าสุดดูเหมือนจะบอกว่าจะต้องให้ทั้งคนและร้านค้าต้องลงทะเบียนร่วมโครงการ Digital Wallet คาดว่าจะเปิดให้ร้านค้าที่สนใจร่วมโครงการลงทะเบียนได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันนี้ 10 ตุลาคม 2566 คุณจุลพันธ์บอกว่าที่ต้องเปิดให้มีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการเพราะต้องยืนยันตัวตนหรือที่เรียกว่า KYC ที่โครงการในอดีตของรัฐมีการทำระบบยืนยันตัวตนเอาไว้ ประชาชนที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วประมาณ 40 ล้านคนผ่านกระบวนการยืนยันตัวตน แต่หากจะเข้าร่วมนโยบาย Digital Wallet จะต้องมีปุ่มให้กดยืนยันว่าจะเข้าสู่โครงการ แต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยืนยันตัวตนซึ่งมีประมาณ 10 ล้านคนโดยกฎหมายที่กำหนดผ่านทางธนาคารแห่งประเทศไทยและกฎหมายอื่นๆยังจะจำเป็นที่จะต้องยืนยันตัวตน คุณจุลพันธ์อธิบายว่าการยืนยันตัวตนก็เพื่อตรวจสอบบุคคลที่ได้รับสิทธิ์กับเลขบัตรประชาชนเป็นบุคคลนั้นจริงๆรวมทั้งจะต้องมีการสแกนใบหน้า เพราะเป็นเรื่องของการรับเงินซึ่งจะต้องมีความรัดกุมและเป็นไปตามกฎหมาย ที่ประชาชนต้องรับรู้คือจะมีเป็นแอปพลิเคชันใหม่สำหรับโครงการนี้ คำถามสำคัญคือแหล่งที่มาของเงินคุณจุลพันธ์ยืนยันว่ารัฐบาลวางเป้าจะใช้งบประมาณเป็นหลักตอนนี้มีตัวเลือกให้รัฐบาลและยืนยันว่าจะตัดสินทางเลือกที่ดีที่สุดและมีความเหมาะสมที่สุดแต่ก็ยังไม่บอกว่ามันคืออะไร ทำนองว่าขอให้ประชาชนเชื่อรัฐบาลก็แล้วกันตอนนี้ยังไม่บอกครั้นถามเพิ่มเติมก็ได้รับคำตอบว่าจะให้คณะกรรมการใหญ่ตัดสิน รัฐมนตรีช่วยการคลังบอกว่าขณะนี้งบประมาณปี 2567 อยู่ระหว่างให้หน่วยงานที่ของงบประมาณยื่นเข้ามา โครงการไหนที่ไม่มีความจำเป็นหรือดำเนินการไม่ทันหรือโครงการไหนที่สามารถลดได้จะต้องมีการปรับลด ส่วนเงินที่เหลือมาก็ต้องนำมาใช้ในการพัฒนารายการลงทุนในโครงการที่มีความจำเป็น แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่บอกรายละเอียดที่ผู้คนสงสัยใคร่รู้อยู่ดี ท่านบอกให้รอสิ้นเดือนจะแถลงแจ้งรายละเอียดทั้งๆที่โครงการนี้มีชีวิตมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งหลายเดือน ถ้าใครบอกว่าเป็นนโยบายไปตายเอาดาบหน้าก็อย่าได้ไปหาว่าเขาไม่มีสติปัญญาวิสัยทัศน์ล้ำเลิศเหมือนรัฐบาลเลยผู้คนเขาอึดอัดคับข้องใจจริงๆคอลัมน์กาแฟดำ